สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูการหาหรมของพหุนามโดยวิธีแบบยูคลิดนะครับ จากโจทย์นะครับ จงหา GCD ของ F และ G นะครับ GCD ก็คือหรมนั่นเองนะครับเมื่อ <coughs> มีพหุนาม f(x) ดังนี้นะครับแล้วก็พหุนาม gx ดังนี้นะครับอะ ซึ่งการหาหรมของพหุนามนะครับโดยวิธียูคลิดก็ทำคล้ายๆกับของจำนวนเต็มเลยนะครับนะโดยขั้นแรกเราจะ ขีดเส้นแบ่งออกมาสามเส้นแบบนี้ก่อนนะครับนะ โดยฝั่งนี้นะครับจะให้เป็นพหุนาม f(x) นะครับ ฝั่งนี้เป็นพหุนาม <coughs> gx นะครับอะโดยเราจะนำสัมประสิทธิ์นะครับของแต่ละพจน์มาใส่ลงในช่องตรงนี้นะครับโดยเรียงตั้งแต่ดีกรีสูงสุดนะครับไปยังดีกรีที่น้อยที่สุดนะครับของ f(x) นะครับเดี๋ยวผมขอเขียนดีกรีไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูง่ายๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจากนั้นนะครับเรานำสัมประสิทธิ์นะครับมาใส่ อ่าของดีกรีสี่นะครับสัมประสิทธิ์ก็จะเป็น หนึ่งนะครับลบหนึ่ง ลบสาม ห้าแล้วก็ลบสองนะครับของพนาม gx นะครับก็จะได้เป็น หนึ่งหนึ่ง ลบห้า แล้วก็สามนะครับอ่าซึ่งการหารพหุนามนะครับเราจะเอาพหุนามที่มีดีกรีน้อยกว่านะครับไปหารพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่านะครับซึ่งอันนี้พหุนามดีกรีสูงสุดเป็นดีกรีสามนะครับดังนั้นนะครับเราต้องนำ x นะครับไปคูณกับ พหุนาม gx นะครับเพื่อให้ดีกรีตัวนี้กลายเป็นดีกรีสี่นะครับเพื่อที่จะสามารถไปลบกับตัวนี้ได้นะครับอะพอเราคูณแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งหนึ่ง ลบห้าสามนะครับอะเพราะว่าเราคูณนี้เข้าไปนะครับตรงนี้จากดีกรีสามก็จะกลายเป็นดีกรีสี่นะครับตัวถัดไปก็จะเพิ่มมาตัวละหนึ่งนะครับ อะตรงนี้นะครับเราก็ ลบกันนะครับ อะลบสองลบศูนย์ก็จะได้เป็น ลบสองนะครับห้าลบสามก็จะได้สองลบสามลบกับลบห้าก็เป็นลบสามลบห้านะครับได้สองลบหนึ่ง ลบด้วยหนึ่งนะครับก็จะได้ ลบสองหนึ่งลบหนึ่งก็จะเหลือศูนย์นะครับ อะ จากนั้นนะครับสังเกตว่าตัวนี้ก็ยังเป็นดีกรีสามอยู่นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นส่วนก็ดีกรีสามนะครับผมจะเอาตัวนี้ไปหารตัวนี้อีกครั้งนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังเป็นหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับแสดงว่าเราต้องคูณลบสองเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น ลบสอง gx นะครับ ตรงนี้พอเราคูณลบสองเข้าไปนะครับก็จะได้เป็น ลบสอง ลบสองอ่า ลบสองคูณลบห้านะครับก็จะได้เป็นสิบ ลบสองคูณสามก็จะได้เป็นลบหกนะครับ จากนั้นนะครับเรา จับ มาลบกันนะครับลบสองลบกับลบหกนะครับ ก็จะได้ สี่สองลบกับสิบก็จะได้ ลบแปดสองลบกับลบสองนะครับ ก็จะได้เป็นสี่นะครับลบสองกับ ลบสองลบกับลบลบสองก็จะหายหมดนะครับ <laughs> อ่า ทีนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะกำหนดให้เป็นเศษ r หนึ่ง x นะครับต่อมานะครับเราจะเอาตัวนี้นะครับขึ้นไปหารพหุนาม gx นะครับสังเกตว่าตัวนี้นะครับดีกรีสูงคือดีกรีสองนะครับถ้าเราจะเอาไปหารตัวนี้ดีกรีศูนย์ดีกรีสามแสดงว่าเราต้องคูณ <laughs> x เพิ่มเข้าไปนะครับแต่ตรงนี้ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสี่แสดงว่า ตรงนี้นะครับเราต้อง คูณเศษหนึ่งส่วนสี่ x เข้าไปยังเศษ r หนึ่ง x นะครับพอเราคูณเศษหนึ่งส่วนสี่เข้าไปในนี้นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่ง ลบสอง หนึ่งนะครับ จากนั้นเราจับมาลบกันนะครับ อ่า ตัวนี้ สามลบศูนย์ก็จะได้สามลบห้าลบหนึ่งก็จะได้ ลบหกนะครับ หนึ่งลบกับลบสองก็จะเป็นหนึ่งบวกสองก็จะได้ สามนะครับตัวนี้เราก็จะคำนวณให้เป็น เศษนะครับ r สอง x อ่าทีนี้นะครับผมจะเอา ตัวนี้นะครับไปหารตัวนี้ต่อนะครับซึ่งสังเกตนะครับดีกรีสูงสุดเป็นสองเหมือนกันหมดนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราจะเอาไปหารตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้ยังเป็นสี่อยู่แต่ตัวนี้เป็นสามแสดงว่าเราต้องคูณเศษสี่ส่วนสามเข้าไปนะครับ ก็จะได้ว่าเราต้องคูณเศษสี่ส่วนสามนะครับ เข้าไปในยัง r สอง x นะครับอ่าพอเราเอาเศษสี่ส่วนสามนะครับคูณเข้าไปตัวนี้แล้วนะครับก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนสามคูณสามนะครับ ก็จะได้มาเป็นสี่นะครับ เศษสี่ส่วนสามคูณลบหกนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลบแปดเศษสี่ส่วนสามคูณสามตัวนี้ไปนะครับ ก็จะออกมาเป็นสี่นะครับ อ่า ซึ่ง <laughs> สังเกต ตัวนี้นะครับ อ่าพอลบกันแล้วมันก็จะเหลือเศษศูนย์นั่นเองนะครับก็คือหารลงตัวแล้วนะครับ เราก็ขีด เส้นใต้จบจบไปเลยนะครับซึ่งหอรมอนะครับ เราจะเอาพหุนามตัวสุดท้ายนะครับ ที่ทำให้ ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับก็คือ <laughs> ตัวนี้นั่นเองครับก็คือ r สอง x แต่เนื่องจาก การหา รมนะครับเราสามารถนำไปคูณกับค่าคงที่ได้นะครับ ให้มันออกมาอยู่ในรูป ที่ดูง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ r สอง x นะครับ ผมจะเอาไปหารด้วยสามนะครับ อ่า พอหารด้วยสามเสร็จนะครับเราก็จะได้เป็น หนึ่ง <laughs> ลบสองแล้วก็หนึ่งนะครับผม อ่า ซึ่งดังนั้นนะครับ เราก็จะได้แล้วว่า ดังนั้นนะครับGCD หรือว่าหรมนั่นเองนะครับของ F และ G นะครับก็จะเท่ากับตัวนี้นั่นเองซึ่งตอนนี้ ดีกรีตัวนี้ก็คือดีกรีสองลบสองตัวนี้ก็คือดีกรีหนึ่งนะครับหนึ่งตัวนี้ก็คือดีกรีศูนย์นั่นเองก็จะได้เป็น x กำลังสองลบสอง x นะครับ บวกด้วย หนึ่งนั่นเองข้อนี้นะครับเราก็จะได้แล้วว่าหรมของ ตัวนาม f และตัวนาม g นะครับ ก็คือ x กำลังสอง ลบ สอง x บวกด้วย หนึ่งนั่นเองนะครับ ครับเราก็จะได้หรมมาดังนี้แล้วนะครับต่อมานะครับ เราจะมาทำแบบย้อนกลับนะครับ อ่า โดยการทำแบบย้อนกลับนะครับเราก็จะเริ่มจาก <coughs> หรมของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่งนะครับอ่าโดยเราจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปนี้นะครับ ก็คือ มีพหุนามที่มาคูณ fx นะครับ ก็คือให้เป็น ux แล้วก็พหุนามที่คูณกับ gx นะครับให้เป็น vx นะครับพอมาคูณแล้วจะต้องให้ได้ <coughs> เท่ากับหรมของ f และ g นั่นเองนะครับซึ่งมันจะอยู่ในรูปผลบวกเชิงเส้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ อ่าซึ่งจากหรมของเราที่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็คือ r สองนะครับ หารด้วยสามดังนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่า x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่งนะครับ จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสาม r สอง x นะครับ อ่า ซึ่ง เศษ r สองนี้นะครับ ได้มาจาก เราเอาพหุนาม gx นะครับ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ x นะครับ คูณอยู่กับ r หนึ่ง r หนึ่ง x นะครับ ก็จะได้เป็น r สองนะครับ เกิดจาก gx นะครับ ลบ เศษหนึ่งส่วนสี่ x นะครับ คูณอยู่กับ r หนึ่ง x นั่นเอง อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะขอดึง <coughs> เศษหนึ่งส่วนสี่ออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้คิดง่ายนะครับ ดึงเศษหนึ่งส่วนสี่ออกมาข้างหน้านะครับ คูณกับเศษหนึ่งส่วนสามก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วน สิบสองนะครับตรง gx นะครับ ก็จะกลายเป็น 4gx นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ลบ x คูณอยู่กับ r หนึ่ง x นะครับผม อ่า จากนั้นนะครับ เรามาดู r 1 x นะครับ r 1 x นะครับที่มาของมันก็คือตรงนี้นั่นเองก็คือเกิดจากเราเอาพหุนาม fx นะครับลบด้วยพหุนาม x คูณกับ gx แล้วก็ ลบ 2 gx นะครับ เราก็จะได้ว่า อืมพหุนาม r หนึ่งนะครับเกิดจาก พหุนาม fx นะครับลบกับ อ่าพหุนาม x คูณอยู่กับ พหุนาม gx นะครับแล้วก็ ลบกับพหุนามลบสองคูณกับ gx นะครับซึ่งลบชนลบกันนะครับ ตรงนี้จะต้องกลายเป็นบวกนะครับผม ก็จะได้เป็นตรงนี้ บวก สอง คูณอยู่กับ gx นะครับ ตรงนี้ขอเขียนเป็นวงเล็บใหญ่นะครับนะครับอ่า ต่อมานะครับเราก็จะ ตรงนี้นะครับเราก็จะคูณ x กระจายเข้าไปแต่ละตัวนะครับ ก็จะได้เป็น อืมตรงนี้ก็จะเป็น ลบ x คูณอยู่กับ fx นะครับตรงนี้กระจายเข้าไปจะกลายเป็น บวก x กำลังสอง คูณอยู่กับ gx นะครับตรงนี้ก็จะได้ อาจจะได้กลายจะได้เป็นลบ 2x นะครับ คูณอยู่กับ พหุนาม gx นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับ ตรงนี้ เป็นพจน์ที่คูณอยู่กับ gx ด้วยกันนะครับเราจะดึง gx ออกมานะครับ อ่าก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสิบสองนะครับตรงนี้ขอเขียน fx ให้มาอยู่ข้างหน้ากันข้างหน้านะครับ จะได้เป็นลบ x คูณอยู่กับ fx นะครับตรงนี้ เราดึงตัวนาม gx ออกมานะครับ แล้วก็นำตัวนี้ นะครับมา บวกกันได้เลยนะครับโดยผมจะเรียงจากพหุนามที่ดีกรีเยอะสุดก่อนก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น <laughs> ตรงนี้พอเราดึง gx ออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น x กำลังสองนะครับ ลบ 2x บวก4นะครับคูณอยู่กับ พหุนาม gx นั่นเองจากนั้นนะครับเราก็จะ แจกแจง ลบเศษหนึ่งส่วนสองเข้าไปนะครับก็จะได้เป็น ตรงนี้จะเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ คูณอยู่กับ x Fx นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบวกเศษหนึ่งส่วน12นะครับคูณอยู่กับ x กำลังสองลบสอง x บวกสี่ คูณอยู่กับ พหุนาม gx นะครับก็จะได้ออกมาอยู่ใน รูปนี้แล้วนะครับ นะดังนั้นนะครับเราก็จะสรุปว่า ดังนั้น หรมของ พหุนาม f และ g นะครับ ก็จะเท่ากับ ตัวนี้นี่เอง ครับสำหรับวิธีย้อนกลับก็ ออกมาแล้วนะครับคำตอบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ